ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้มีจะส่งรูปไปให้ดูมันมีรูปเป๋าวางอยู่ มันไปส่งผู้โดยสารมา แล้วก็ไปจอดรถ อยู่ตรงตรงที่วินฝั่งนู้นแล้วก็เดินข้ามมาใส่เบอร์แล้วก็นั่ง
ครับผม
มาสักสิบนาทีเพื่อนก็เรียก บอก บอกว่าเราลืมกระเป๋าไว้ที่เบาะรถ ผมก็ดูผมไม่ใช่ของผม
อืม
แล้วเพื่อนอีกคนก็จะแกะดูจะแกะรอสิบนาที เผื่อจะมีคนมา
อืม
มามามาดู
อืม
ถ้าสิบนาทีไม่มีใครมาก็เอาไปที่โรงพักไปแจ้งความ
อ่าอืม แล้วหลังจากหลังจากสิบนาทีแล้วมีคนมาเอาอะ
ประมาณสัก ชั่วโมงชั่วโมงนึงแหละคนก็มาเอา
อ๋อ มีคนมาเอาไปแล้ว
มาเอาไปแล้ว
อ๋อ
เป็นฝรั่งก็อายุน่าจะเก้าสิบแล้วมั้ง
อ๋อแล้วได้พูดคุยแบบว่าว่าว่า
เขาแบบประสาทเขาพูดง่ายๆสักไม่ไม่นั่นแล้วอ่ะที่หลงที่ลืมแล้วอ่ะคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ อ๋อเขามาเอาที่นี่หรือมาเอาที่
มาเอาที่โรงพัก
ที่โรงพักเนี่ยอ๋อตอนแรกพี่เอาเอาไปไว้ที่โรงพัก
โรงพักเลย
อ๋อไปโรงพักแล้วเปิดข้างในมีอะไรบ้างครับพูดถึง
มีพาสปอร์ตสองใบแล้วก็เงินอยู่จำนวนหนึ่งอ่ะเป็นแบงค์ร้อยดอลลาร์อยู่หลายใบอยู่เห็นตำรวจบอกว่าประมาณรวมแสนนั่นแหละ
อืม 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 เงินร่วมแสนอ๋อแล้วแล้วแล้วฝรั่งเขาไปตามที่โรงพักไหนหรือเขามาหาที่ที่วินก่อน
เขาไปแจ้งความแจ้งความ
อ๋อจะอ๋อฝรั่งเดินไปแจ้งความ
คงจะไปแจ้งความ ก็หาไม่เจอ
อ๋อ อ๋อ แล้วรู้สึกไงบ้างครับพูดถึงสมมติอย่างเงี้ยไม่ได้เราสามารถเอาไปคืน ให้ชาวต่างชาติได้ครับความรู้สึกเราอ่ะ
ก็ไม่คิดอยากจะห้องใครอ่ะ
อืม
แล้วก็มือไม้มือเท้าดีทำหากินได้
อืม อืม แล้วก็ดีใจที่ว่าเอาคืนเจ้าของครับ
อ่ามันก็สบายใจนะ
อืม
ทำให้เราสบายใจ
อืม ในฐานะลุงขับวินรับจ้างเนี่ยเราอยากฝากถึงคนอื่นยังไงมันเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยเรื่องทรัพย์สินไม่ได้ของเราอะไรเงี้ย
เออมันเอาเขาเข้ามาเขา เขาคงไม่สบายใจเนาะเงินของเราของเราทำเราทำเงินหายก้อนหนึ่งเราจะไปต้องใช้ไง
อืม อืม อืม
ถ้ามีพาสปอร์ตเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเดือดร้อนอ่ะ
อืม
นึกถึงใจเข้าใจเราอ่ะ
อืม
ก็คงจะเดือดร้อน
อืม
เพราะเงินแค่นั้นไม่ทำให้เรารวย
อืม
ไปได้หรอกเราหาเงินได้อยู่
อืม
เรามือเท้าดี
เคยขับวินมา มานานอย่างเนี้ยครับ
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ป่ะที่ว่าเจอของแล้ว
ส่วนมากจะเจอโทรศัพท์
โทรศัพท์ใช่ป่ะอ๋อ
จะเจอบ่อย
อ๋อแล้วเราก็ไปฝากไว้ที่โรงพัก
เจอศัพท์ก็โทรเจ้าของก็โทรมาถึงเจอเออแล้วก็ไปคืนเขา
โทรมาอ๋อ อ๋อ